เอาละครับวันนี้ครับสูตรก้อยมาแล้วครับสูตรเชียงคานเจอกับเชียงใหม่มาเจอกันที่เชียงคานครับพริกลาบจากเชียงใหม่มาเจอกับโอ้โหพี่โอเล่จากเชียงคานครับมาดูครับสองสูตรนี้เจอกันออกมาจะเป็นยังไงฮะ กิน บักซีดาหรือว่าฝรั่งกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวด้วย ดูเนาะ เออ
อืม
ไม่เข้ากันเลยอ่ะ
ถ้าไม่
ไม่เข้ากันเลย
ถ้าไม่มีอะไรกินอ่ะกิน
มาแล้วครับมาแล้วปลาล่า Eed_Ponglang หอมแซ่บนัวสไตล์อีสานบ้านเฮาหลายท่านมากินส้มตำร้านสะแตกแดกตับบอกว่าอร่อยแซ่บนัวน้ำปลาร้ามีจำหน่ายไหมตอนนี้มีแล้วนะครับใครอยากแซ่บอยากนัวครับเชิญได้เลยครับพี่น้องครับน้ำปลาร้า Eed_Ponglang สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้อยู่เชียงคานจังหวัดเลยครับพี่น้องครับพี่น้องจำร้านโอเล่ลาบขมไอ้ที่เขาเอาโคกมาตำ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 ได้บ่พี่น้องครับผ่านมา2เกือบ3 ปีแล้วครับผมสิกลับมาเยี่ยมมาเยือนอีกครับโอเล่ลาบต้มมาสั่น
ใส่สูตรจะอร่อยครับ
แต่มันสุกแล้ว
ครับแต่ส่วนมากลาบเหนียวทางเมืองเลยนี่ เขาจะต้องเป็น เครื่องในสุกครับ
เครื่องในซุป
บ่คือทางใต้ครับ
เขาบอกว่ามองนี้เนี่ยบ่ค่อยมีร้านลาบร้านก้อยพี่น้องไปเบิ่งได้มื้อนี้นัดบอมถนัดดิบมาว่าสิเป็นจังไดร้านอยู่หม่องหันครับร้านอยู่หม่องหันผมมารีวิวตอนนั้นเนี่ยน่าจะ2 ปีกว่าตอนนี้เป็นยังไงมาเบิ่งครับใช้ร้านเจ้าของร้านนี่ฮะสวัสดีครับไอ้
ครับ
โอ้ยเปิดช่องให้นี่กันเมืองวันได้ร้านเพิ่นเนี่ยครับร้านกันเมืองวันนี่โอ้มื้อนี้สิ้นงามบ่เดี๋ยวให้ขอเบิ่งแหน่
ครับครับ
นี่ ว่าดีพี่น้องเห็นบ่ครับโอเล่ลาบต้มของแท้เชียงคานโอ้ยังไงพวกเราเจอกันมันต้องมีลาบมีก้อยตลอดเลยเหรอ
ต้องมีของกิน ครับ
เราไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้วเนี่ยไอ้ร้านนี้ที่เรามาถึง3 ปียังพี่
2024
2024 ตอนนี้2025เหรอ
2024 25
อ้าวปีเดียวเองเหรออันนี้ครับเจ้าของฉายาลาบต้มครับพี่โอเล่เนาะ
ครับผม
หลังจากที่ได้มา สัมผัสวันนั้น
ครับ
คลิปออกไปพี่น้องเข้ากับสนใจเนาะไอ้เนาะ
ครับครับผม
ขันมา ร้านนี้อยู่ตรงอำเภอเชียงคานพิมพ์ใน Google ได้เลย อันนี้ยังครับแม่นี่
หมูแดดเดียวครับ
อันนี้หมูแดดเดียวนะครับสูตรสำเร็จที่นี่คือมาแล้วต้องกินก้อยตำ
ครับ
ก้อยแบบตำ
คอยตามครับลาบเหนียว
พี่น้องครับเบิ้งสูตรลับ
ห้อง นั่นแหละห้อง
อันที่หอยอยู่นี่ว่าแม่นเนื้อได้ครับนี่ อันนี้พาได้นี่
เจ็บมือครับ
โอ้คือจังเนื้อหอยนะ คันแท้นะ
ครับ
ต้องเอาสุกกันมาครับนี่
อันนี้สุกครับ
อ๋อเอาเครื่องในสุก
ครับลาบวัดลาบเหนียวข้างในสุกครับ
ลาบเหนียวเครื่องในสุก
ครับผม
โอ้ลาบเหนียวได้เฮ็ดเครื่องในแบบสุกได้พี่น้อง
ครับ
ราคาอยู่ตรงไหนโซนไหนครับตอนนี้
70คือเก่าครับ
70
ครับ70 เหมือนเดิมครับ
เอาจัดไปอันนี้ดีพกบ่นี่
แม่นครับแม่นครับ
เฮ็ดอย่างโอ้นี่
ไอพอดีผมต้มหนึ่งมันเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้แบบพก
อันนี้ ถ้าเราอยากเอาพกดีมาใช้ได้นานๆก็ต้องนึ่งเอาใช่ไหมพี่
ครับ
นึ่งแล้วเราไปหั่นไส้บ่นี่
แม่นครับ
ของหวานเขาเอิ้นของหวาน ให้หม่อมถนัดเด็ดดิบชิมนะครับ หม่อมถนัดเด็ดชิมหน่อย
อยู่แล้วนะครับ
ของหวานของหวาน
ของหวาน
ผมไม่ต้องห่วงครับเรื่อง
ได้
อะไรครับกลับแล้วครับ
หวานช่วยช่วย
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตใช้มือนะครับ
ผงนัวครับ
อร่อยอร่อย ไม่เหนียวเลย
จริงเหรอ
ครับ
แยกจิ้มต่างหากอ๋อดีดีอ่ะ
จะได้ บาง
ใครมักขมก็แบบได้อีกเลย
ครับได้อีกครับ
เอาละเอา
ครับ
นี่อันนี้คือยังก็ไอ
สูตรได้ทำให้ลาบเหนียวครับ
ทำให้ลาบเหนียว
ครับ
แอน
อันนี้ของดีนะฮะไม่บอกนะครับว่าอะไรฮะทำให้ลาบเราเหนียว
ก็มีวิธีสูตรของต่างหากครับ
ต้องมีวิธี อันนี้
คิดค้นเองครับตัวนี้
ก้อยตำนะครับณเมืองเลยครับ
ครับ
ข้นจนไม่แบบละลายในปาก นะฮะ เหนียวข้าโคกเลยพี่น้อง
เอาผักใส่ทีหลังครับ
ทำไปทำมาจนเหนียว
โทษนะครับ
พี่เล่อันนี้ต้นตำรับลาบเหนือของแท้เลยเนี่ย
ได้ครับ
ถ้ามีพริกลาบแกทำให้กินได้เลยอ่ะ
ผมมีด้วย
ฮะ
ผมไม่เอามา
มีไหม
จะยำไหมจะยำไหมอยู่ในรถอยู่ในรถ
อยู่ไหนมีเหรอ อ้
นี่ครับ
เอาได้ให้พี่โอได้ยำให้อ่ะ
าว เขาเรียกว่าก้อยตำเดี๋ยวมาเจอสูตรลาบเหนือของหม่อมถนัดดิบลองดู
เฮ้ย
แต่ลาบเนื้อเนี่ยเขาจะ
เดี๋ยวผมวิ่งเอา
สับเลือดใช่ไหมครับ
คอยดูคอยดู
สับเลิก
ใส่กับขัวหอมนี่ครับพี่น้องครับ
ลาบเหนียว
หอมห่วยๆเลย มาแล้วครับหม่อมถนัดดิบครับมีพริกลาบมาด้วยครับ โอ้โหเจอกันแล้วครับวันนี้ฮะ
สูตรของผมเองครับ สูตรของผมเองครับ
นี่
ครับผม
อันนี้คือพริกลาบเนี่ยมันต่างจากอีสานยังไงพริกบ้านเรา
อ๋อมีเครื่องเทศครับ
มีเครื่องเทศแสดงว่า
เครื่องเทศประมาณ
ไปวัดบ่อย
ตาลปัดด้วยนะครับ
เขาท่าครับ
ค่าของแท้ด้วยเนี่ย
ของเหนืออร่อยเยอะ
เอาละ
พริกลาบเหนืออร่อย
เราจะเอา
ลองเอาสูตรตำของพี่แล้วก็ใส่พริกลาบเข้าไปมันจะเป็นยังไง
ได้เลยครับได้เลยครับ
พี่ลงคนนะ
ครับครับ
เฮียครับ
เนี่ยฮะตำในครกนะครับแล้วก็วันนี้ครับลาบเหนือจะมาอยู่ในครกของทางอีสานเป็นการผสมกันระหว่าง
นี่นะใส่เนาะ
ครับ
เหนือกับอีสานครับ จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเหนือกับอีสานนี่ใส่ไปแล้วในครก
อันนั้นเพียครับอันนี้เจียวเพีย
เพี้ย อันนี้เพี้ย
พอเนาะไม่มีเงินน้อย ครับ
โอ้นี่เขาคนกันในครกเลยนะฮะ นี่ ของดีของดีของแท้
หยิบใส่เลย
เนื้อใส่
มอนถนัดดิบ
อันนี้ใส่ไหมครับ
พี่กะครับ
มอนถนัดดิบชงดิ
เดี๋ยวนะ
ไม่ใส่ไม่ใส่
ไม่ต้องใส่ใช่ไหม
พี่ทำเลย
ไม่ต้องใส่
ใส่แต่เนื้ออย่างเดียว
พี่ดาทำเลย
ครับผมทำมัน
น้ำปลา
น้ำปลา
อันนี้น้ำปลาอันนี้ผงชูรสอันนั้นดีครับ
อันนี้ไม่ดี
ไอ้ ข้าวคั่ว ถือว่าเยอะ เราก็ต้องใส่ผนังดีเหมือนกันนะ
หลังดี
ใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวหั่นให้แป๊บเดียว
เขาว่าของหวาน อันนี้สูตรเหนือนะฮะ
ครับ
สูตรพริกลาบมาใส่แต่ว่าผสมผสานกันระหว่างก้อยตำของพี่โอเล่เชียงคานกัน
ครับ
เชียงคานเจอเชียงใหม่ครับ
ครับ
โอ้ยเอาละครับไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ
ระวังมือนะพี่
โอ้โหคล่องมากครับคล่องมาก
อ่ะ
เอ้ย เดินทางมาเพื่อสิ่งนี้จากเชียงใหม่
เอาเลือก
เฮ้ยโอ้สาวๆรอครับสาวๆนั่น หั่นกันแทนาเข้าไปครับ บาทนี่ สูตรของถนัดดิบเขานี่เขาจะต้อง ใส่สีใส่น้ำหวานเข้าไปแดงๆใช่หน่อย ปึ๊บ
ปึ๊บ
เย้ ร้านนี้มีเนื้อมีอะไรบ้างนะครับพี่ที่เด็ดที่เด็ดถ้ามาที่นี่
ก็ส่วนมากจะเป็นผัดจังโก้
เอ้ยจังโก้วันนี้มีไหม
มีอยู่ครับ
เอา
บางคนก็ผัดจังโก้เนื้อเปื่อย
ผัดจังโก้เนื้อเปื่อยสั่งยังพี่ดา
ยังครับ
ผัดจังโก้เนื้อเปื่อยนะครับเอามา ไง โอ้โหท่ากิน อีกก็บอกกันนะ ยัมมี่ยัมมี่เอาเดี๋ยวมากินกันครับสูตรเชียงคานกับสูตรเชียงใหม่จะเป็นยังไงไปดูหน้าตากันก่อนไปที่โต๊ะแล้วก็มากินอาหารที่เด็ดของโอเล่ลาบต้มที่เชียงคานกันปะ อันนี้ทางเหนือ
ครับ
อันนี้หน้าตาทางเหนือหน้าตาดีเนี่ยเอาพริกลาบมาด้วยอันนี้ทางเหนือที่พี่หม่อมถนัดดิบเขาจัดให้นะฮะแต่ทางนี้ของทางอีสานจะเป็นก้อนๆเหนียวๆเหนียวๆตุ้ยติ้ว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 
ได้เฉย
องค์เขาลงองค์เขาลง เรามาเพื่อสิ่งนี้
ได้ไหมครับ
ไม่ใช่เลยผมแล้วมันหอมพริกลาบ คิดถึงเชียงใหม่เลยพี่ ใช่เลย
อืม
เนาะ มันต่างออกมาทันทีเลยอ่ะ
เครื่องเทศ มีข้าวคั่ว
เป็นคนอีสาน
ครับ
ของเหนือไม่ใส่ข้าวคั่วใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เครื่องในเขาสุกกันเนี่ยเขาใส่เครื่องในสุก โอ้อันนี้หอมข้าวคั่ว คนละสไตล์เลย
เนาะหอมเครื่องเทศ
อันนี้หอมเครื่องเทศ
อืม โอ้โห
เฮ้ยอร่อยคนละแบบนะพี่นะ มันไม่ใช่ขมอำลำ มันขมลึก ขมลึกขมนัวเข้าไป
อ่ะ
แต่พอได้กลิ่นมักแว่น พริกลาบมันก็เพิ่มความ เรียกว่าไงอ่ะ มันมีหลายอย่างในนี้ มันมีหลายรสชาติในนี้
ใช่ ครับ
นะ
มีเยอะ
แต่พอมันมีแต่พออันเนี้ยไม่มีพริกลาบแต่ไม่มีข้าวคั่วเข้ามา
สมุนไพร ครับ
โอ้โหแต่ว่ารสชาติถึงใจมาก แต่นี่คือบีที่
แต่เขาปรุงมาแล้วเนาะมันกลิ่นมันไม่โยดอ่ะ
อืม
เรารอผัดจังโก้ แล้วก็ซอยจุ
ต้มอึ่งเปาะ คุณน้ำ อืม
นะ
จำได้
จะให้ดู ชมครับ อีอึ่งเปาะของเมือง ไทยเลยเชียงคาน อึ่งเปาะก็คือเอาไส้ อันนี้ไส้หมูหรือวัวไม่รู้
ไส้วัวครับ
วัวเหรอ
ครับ
ใช่เหรอ
ครับ
ใส่
ไส้วัว
ใช่วัว คล้ายๆมาต้มยำใช่ไหมพี่อันเนี้ยต้มแซ่บใช่ไหม
ครับ ต้มแซ่บ
ต้มขม
อร่อยอ่ะ
อะไร กึกกึกเลยกึกกึกเลย
คือมันไม่ใช่ขมธรรมดามันขมมีสาระ ขมแบบ ขมไม่ใช่ขมโดดนะ
อืมร้อน
เอา แล้วก็ไส้เขาทำแสดงว่าเขาต้มนานจนมันเปื่อยแล้วมันเละลงเรื่อยๆ เนี่ย
อันนั้นไม่มีเนาะเออแกบอกมีบักพร้าวด้วยนี่
เนี่ย
แล้วก็อะไรนะ
อันนี้เอามาได้ไงลูก QC เนี่ย
นีออนนะไม่มีนะหลอดนีออน อย่างนั้นนะ
ที่นี่ดังก็คือผัดจังโก้ ที่นี่เขา กิน บักซีดาหรือว่าฝรั่งกับข้าวเหนียว เห็นแปลกก็คือแบบ ซีดาดิบด้วยอ่ะ เฮ้ย
เข้ากันไหม
พี่ตาลองดู ไม่น่าเชื่อ ข้าวเหนียวด้วย นี่เนาะ
อืม
ไม่เข้ากันเลยอ่ะ
ถ้าไม่
ไม่เข้ากันเลย
ถ้าไม่มีอะไรกินอ่ะกิน
อันนี้จะโดนนะ เอาข้อมูลความเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
และขอฝากไว้ด้วยนะครับเจซูมินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลตับไขมันในเลือดสูงไขมันพอกตับขับแอลกอฮอล์สายดื่มสายปาร์ตี้ตื่นมาไม่ปวดหัวผลิตจากสมุนไพรหลายชนิดนะครับติดต่อได้ที่ LINE @lp22 หรือว่าไปที่เพจเจซูมินนะครับและก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับข้าวแตนโปงลางแบบพอดีคำมี5รสชาตินะครับต้มยำลาบทุเรียนสาหร่ายแล้วก็รสชีสนะครับมีขายแล้วที่ 7-Eleven นะครับผู้ชมครับนี่นะครับติดรถเอาไว้นะครับอุ่นใจแน่นอนข้าวแตนโปงลางชาตินี้ต้องลองนะครับ
ที่หนูบอกเข้า 31หนูก็เลยเอ๊ะวันที่1เราจะ
อันนี้คือ มะพร้าว
มะพร้าว
ได้พักมีพักไม่พัก
มะพร้าว
มะพร้าว
ก็เลยแบบ
มะพร้าว
คือ
ก็เลยถามน้ำไง
ทำอะไรครับ
เนี่ยมะพร้าวเนี่ย
ว่าเออเช็คชัวร์ใช่
นี่แต่หาย
ไม่ใช่มะพร้าวเป็นลูกนะอันนี้เอา
ไหมเนาะ
เพียงแต่เราอยากให้พักที่เรานึกออกไหมล่ะอยากให้เขาแบบ
มะพร้าวมาทำเป็นก้อยเสือคั่ว เราเรียกก้อยเสือคั่ว ลองดูพี่ดาทำไมมือสั่นมันยังไม่
อืมไปสุด
สไตล์เดิมมันแหละ
เติมอะไร
เดี๋ยว
น้องเป็นใหญ่
นะ
เขาเลิกกินแล้วนะเลยอ่ะ
เอา
เอ้ยมา
แล้วพี่จะเททิ้งพูดดีนักนะ
อืมอืม
ไง
นะ
มะพร้าวของจริง
เขาจะผลิตเหล้าขายเลย
ไม่เหนียวเลย
ไม่
นะ
กรุบกรุบอ่ะ
เหนียวเลย
กรุบกรุบ
กรุบกรุบ
กรุบมาก
เอารถกินมา
ไม่เหนียวใช่ไหม
อันไหนหนูเท่านั้นขั้นขาวมาใช่ไหม
เข้าใช่พี่อันดีสุด
ไม่เหนียวเลย
ใช่ใช่ไม่เหนียวเลย
มีเฉพาะญาติพี่น้องเราไม่มีใคร แต่ตรงนี้เป็นวิธีการนิดนึงเป็นวิธีการนิดนึงนะครับ
แซ่บเนื้อครับแซ่บเนื้อ
นี่จิ๊ดก็มาเลยจิ๊ด
เอาเลยครับพี่
นั่นๆเขาเนื้อมาส่งเขาเนื้อมาส่งเขาเนื้อมาส่ง
ต้มแซ่บเนื้อฮะ ฮะ เอาเนื้อมาส่ง
มาทางนี้หน่อย
เอาไปเอามาให้บ่แม่นเอาเนื้อมาส่ง
โอ้ครับ
อ๋อไปเอามาให้ไปเอามาให้ไม่ได้เอามาส่ง
เอาเนื้อมาให้เอามาให้ไม่ได้เอามาส่ง ผัดจังโก้ครับ ทีเด็ดของที่นี่ครับ พี่โอเล่ผัดจังโก้ราคาเท่าไหร่ จานละ100 บาทนะฮะนี่นะอย่างอื่นก็70ไปไหม ผัดจังโก้ก็จะเป็นประมาณ ผัดใช้เพี้ยเข้ามา เนี่ย
ยังมีเมนูเพิ่มอยู่เลยพี่
ฮะ
ยังมีเมนูแกเพิ่มอยู่อ่ะ ที่โอเล่จะทำ นะ
เป็นการผัดแต่ใส่ใบมะกรูดแล้วก็จะใส่เพี้ยเข้ามา
ครับ
พี่ดาวลองดู มันก็จะหอมน้ำมันอ่ะ
ครับดูอยู่ครับ
กินกินกินด้วยกินด้วย จานละ100ครับผัดจังโก้แกใช้ส่วนเอ็นในการที่เอามาผัดนะฮะเนี่ย ส่วนเอ็นแล้วก็คันแทนาอะไรพวกนี้ต้ม น่าจะเป็นการเอาต้มมาผัด
ครับ
ดูนะฮะ เอาในส่วนที่เป็นต้ม
อืม
เปื่อยๆแล้วเอามาผัด
ครับ
นะ พูดถึง
ถ้าผัดเลยมันจะเหนียวหรือเปล่า
แล้วก็จะใส่ข้าวคั่วเข้าไปใส่ใบมะกรูดใส่ใบ อะไรเนี่ยใบมะกรูดแล้วก็โหระพามีไหมให้โหระพาด้วย คือพูดง่ายๆเหมือนเราพี่น้องครับคือยังเฮ้าอัน อูเพียนี่แหละคล้ายๆอูเพียเลยแต่ว่าใส่น้ำมันเข้าไป ใกล้เคียงกันเหมือนอูเพีย
ครับ เด็ด อร่อยเปื่อยดีอันดับหนึ่งผมก็ยังเหมือนเดิม
คืออะไรอ่ะ อ๋อ
อึ่งปอก
อึ่งเปาะ ไม่ได้ให้อึ่งเปาะ
ครับ เพราะว่าไม่เคยกินที่ไหน
จริงเหรอ
ครับกินที่นี่ที่ครั้งแรกแล้วก็ติดใจ
อึ่งเปาะ
ครับ อึ่งปอก
ของผมชอบ ตำ
ตำลาบ เหนียว
ลาบตำ อ่ะ ใครมาเชียงคานมาจังหวัดเลยนะฮะ ถ้าสายเนื้อสายจุสายก้อยสายลาบ แค่ขายเนื้ออย่างเดียวจริงๆ มันมีหมูด้วยแหละแต่ว่า ถ้าใครอยากกินตรงกินตำอย่างอื่นเนี่ย ไม่มีนะ
อย่างนี้
ตำต้องตำร้านอื่น มาได้นะครับโทรมาหรือว่าไปที่เพจโอเล่ ลาบต้มเชียงคาน ของแท้ อร่อยสะอาดเพราะว่าแกทำมุ้งลวดล้อมไปด้วยเลย จริงๆเลย
ขังแมงวันไว้ข้างใน
ขังแมงวันออกฮะ กันแมงวันเข้า อร่อยจนต้องห่อนี่เนี่ยดู
จนต้องห่อครับ
นี่
มันเยอะเกินครับ
ฮะ
เยอะเกิน
สองคนกินไม่หมด
กินไม่หมด เดี๋ยวมีเมนูใหม่ สองเมนู ที่ไม่มีในเมนู ที่เขาบอก
เป็นเมนูที่ไม่มีในเมนู
ครับ <laughs> เมนูที่ไม่มี
อ่ะนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ